มันอาจจะเริ่มต้นจากการพูดคุยแบบสั้นๆ ระหว่างผมกับจ่าเม้งแหละนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องมี Footballista X on Stage จากการพูดคุยจากคอมเมนต์ที่เราได้รับหรือ reaction ต่างๆนะครับ มันบ่งบอกครับว่าเราน่าจะมีแฟนของเราในกลุ่มนี้ที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของ Footballista X อย่างชัดเจนมากขึ้น เราคุยกันแบบสั้นๆครับ แล้วโชคดีมากๆที่ทาง Main Stand รวมถึงพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยรู้สึกตอบโจทย์ในตรงนี้ มันเลยทำให้เกิดงานครั้งสำคัญ Footballista X on Stage เพราะสิ่งสำคัญคือเราต้องการพบปะกับ Footballista ที่เป็นกลุ่มแฟนของเราจริงๆครับ ซึ่งผมเชื่อมาโดยตลอดนะครับว่า Footballista มันไม่ใช่แค่ผม มันไม่ใช่แค่รายการครับ มันไม่ใช่แค่คอนเทนต์ในทางช่องทางของ Main Stand แต่ Footballista มันคือคนบ้าบอลทุกๆคนครับ
คิดเห็นไงกับนูนเยสครับควรจะอยู่หรือควรจะไปแล้ว
บทบาทเบอร์ 9 ยังไงก็ต้องยิงประตูครับ ถ้าเราคุยอย่างตรงไปตรงมาก็คือ มันอาจจะยังไม่ถึงในเกรดที่สามารถสู่ความเป็นเลิศได้
พี่คิดว่าเอเลียตดีพอเล่นให้ลิเวอร์พูลไหมครับ ในฤดูกาลหน้า
ดีพอดีพอ แต่ว่าชัดเจนหน่อย มันก็เหมือนโชต้าเหมือนนูนเยสอะยืนระยะให้ได้ อันนี้คือฟุตบอลอาชีพ
วันนี้เราได้นั่งพบปะได้เจอหน้ากัน แม้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มคนไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับฟุตบอลลิสต้าซึ่งผมก็มั่นใจว่าทุกคนก็อาจจะรับรู้คล้ายๆกันครับ เราได้สัมผัสตัวตนซึ่งกันและกัน ได้จับมือกันได้โอบกอดกัน ได้พูดคุยกัน ในรูปแบบที่เราอาจจะไม่เคยสัมผัสกันมาก่อน ผมว่าเนื้อหารายละเอียดบนเวทีมันก็คือเรื่องหนึ่งครับ แต่บรรยากาศโดยรอบต่างหากที่มันทำให้ Footballista X on Stage ในครั้งนี้เนี่ยยังอยู่ในความทรงจำตลอดชีวิตของผม นอกจากนี้ครับมันเกิดขึ้นในวันสำคัญเพิ่มเติมมาก็คือการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลซึ่งตรงกับวัน Footballista X on Stage พอดี สิ่งที่อยากจะสื่อสารบอกทุกคนที่อยู่ในงานในวันนั้นนะครับ พวกคุณคือกลุ่มคนประวัติศาสตร์สำหรับผมครับ และก็ต้องขออภัยกับอีกหลายๆคนนะครับที่อาจจะลงทะเบียนไม่ทัน ซื้อบัตรไม่ทัน แล้วก็ไล่ไปถึงคนที่ walk in เข้ามาเพื่ออยากจะซื้อตั๋วเข้าสู่ในงานนี้เข้าร่วมสัมผัสบรรยากาศต่างๆของงานนี้ของเราครับ ทั้ง Footballista X on Stage การเชียร์ฟุตบอล การฉลองแชมป์กับลิเวอร์พูลหรือกิมมิคอื่นๆครับที่เราได้สนุกสนานเฮฮากับรถแห่ของพี่ต้าเฟสเฟ่ได้สัมผัสถ้วยพรีเมียร์ลีกที่ได้รับการอุปการะจากพี่สมปองของเราส่วนใครที่อาจจะพลาดหรือมาต่อคิวเข้างานแล้วไม่สามารถเข้างานได้ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้จริงๆครับ แต่อย่างน้อยมันก็บ่งบอกครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น มันเดินทางมาในทิศทางที่มันถูกต้องแล้ว และผมให้สัญญากับทุกๆคนนะครับว่า Footballista X on Stage จะมีครั้งต่อไปแน่นอนครับ ถือว่าเป็นการขอบคุณจากใจจริงครับ แล้วก็นับวันรอในครั้งต่อไปของเรา เพื่อเปิดโอกาสให้งานมันอาจจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ รองรับทุกคนได้มากกว่านี้ เติบโตไปพร้อมๆกันครับกับ Footballista ขอบคุณจากหัวใจอีกครั้งหนึ่งครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปไม่นานเกินรอครับ